ตอนนี้ผมงานหยุดนิ่งหมดเลยครับ พระเป็นสุข ก็อยู่กับเครื่อง เดี๋ยวผมเปิดเครื่องเอาเส้นออกก่อนลืมเก็บเส้น เส้นเนี่ยคาอยู่กับเครื่อง เอาไปอบ ก็ฉีดเสร็จแล้ว ประธานแบบว่าเป็นจุดสำคัญ จุดประธานเลยของงาน พระ เป็นสุข พระร่มเย็นเสร็จแล้ว แต่ไม่มีตังค์ซื้อทอง ไม่มีตังค์ซื้อเพชรพลอย ไม่มีตังค์ซื้อลงยา ก็นิ่ง ก็เลยเป็นแค่งานต้นแบบที่ลงหล่อ ขอบูชาไปแล้วไปหล่อเป็นเงินเป็นทองได้ครับ ไงมาดูงานมาดูลายนะครับ อยู่ที่ 15,000 นะครับ ยังไงคุยกันนะครับ ยังไงอย่าต่อแล้วดูแล้วเหนื่อยเหลือเกิน แกะหินปิดลายอะไรเงี้ย ถึงผมไม่ได้ปั้นด้วยมือ แต่ผมก็ปั้นในคอมนะ ในมืออาจจะ หมุนง่ายอะไรง่าย แต่ในคอมนี่ต้อง คลิกคลิกหมุนคลิกหมุน โอ้โห มันก็ยากคนละอย่างนะครับ ผมว่าปั้นด้วยมือ เวลาหมุนงานดูงานเราแค่เคลื่อนตัวหมุนงานอะไรมันจะเร็วกว่า แต่หมุนในคอมนี่ โอ้ก็ ยากคนละอย่างครับ ปั้นมือกับปั้นในคอม ก็ พระ เป็นสุขอยู่ไหนอ่ะพระเป็นสุข ไม่มีตังค์ซื้อเส้น เส้นหมดแล้ว เส้นมีอยู่น้อยเดียวครับ เลยไม่ได้แกะ คาอยู่เครื่องอ่ะ ทำเกมก็เสร็จหมดแล้ว ยังไม่มีอะไรทำน่าจะมี quest ใหม่อันเนี้ย ผมว่า ยังไงชอบงานไหนก็มาดูงานนะครับ งานวาดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาองค์นารายณ์อยู่ด้านหลังนะ จะเอาหลวงปู่ศิลาขึ้นมาแล้ว มีรูปวาดเต็มเลยนะครับ ไงเข้าไปดูในเน็ตได้ อยากได้งานไหนก็บอกนะครับ มีสีน้ำมันนะ องค์พ่อรอเก้าครับ ผมว่าผมจะเอางานเก่าผมมาฉีดให้ใหญ่ขึ้นนะ อันนี้เจ้าพ่อกวนอู ถ้าเกิดใหญ่นี่คงได้เห็นรายละเอียดเนียบกว่านี้ นี่เจ้าพ่อกวนอู ถ้าเกิดดูการปั้นเจ้าพ่อกวนอูก็ไปดูใน YouTube นะครับ ครูโน้ตลพบุรีปั้น 3D เจ้าพ่อกวนอู อันนี้ผมใช้เส้นไม้ทำให้เล็กลง ปั้นทีเดียวแล้วก็เราก็ให้คอมพิวเตอร์สั่งได้จะใหญ่ขนาดไหนก็ได้ เล็กขนาดไหนก็ได้ แล้วก็อยากได้เป็นเหล็กเป็นปูน เป็นอะไรก็ ซื้อเส้นมาเครื่อง CNC คุณด้วย CNC เหล็กก็ยังมีขีดแบบเส้น ทั้งเหล็กทั้ง อะไรอยากได้ไม้อะไรมีทั้งขีดไม้ถ้าเกิดอยากได้เหล็กก็มีทั้งขีดเหล็กเป็นเส้น แล้วก็มีทั้งขีดไอ้ ฉายเลเซอร์เป็นผงนะเครื่อง CNC แบบเป็นผงเหล็กแล้วก็ใช้เลเซอร์ยิงขึ้นมา ยิงตัวงานขึ้นมาก็ดู คุณมีเครื่อง CNC แบบไหนยังไงก็ผมก็มีตัวตอกต่อยตัวถูกหมดเลยครับ ขนาด ตัวนี้ตัวสี่หัวเนี่ยเขาใช้กันเนี่ยขั้นต่ำอ่ะ หมื่นเท่าไหร่30,000 30,000นะขั้นต่ำ ผมแม่งไปหามา หมื่นต้น ประกอบเองไงเครื่องจีนนะ ก็ใช้ฝีมือเอาครับใช้ฝีมือเขียนไฟล์เอาเราไม่มีตังค์แบบคนอื่นเขาละ เส้นก็เส้นราคาถูก ไม่มีตังค์ซื้อเส้นเหล็กเส้นไม้อะไรเขาละเส้นไม้เส้นยืดหยุ่นก็ซื้อได้ม้วนเดียวแหละครับลองซื้อมาใช้แต่ไม่ให้ไปซื้อประจำไม่ไหว งานลูกค้า สั่งมาแล้วก็คุณก็ให้ตังค์ซื้อเส้นผมมาละกันผมมีแค่เส้นธรรมดาครับ เส้น PLA ราคาถูก แล้วก็ความทนทานผมก็จะ โป๊ อะไรอะ โป๊อะไรวะ โป๊เหล็ก ใช้สีโป๊เหล็กแล้วก็ใช้อะไรล่ะอีพ็อกซี่โป๊อีพ็อกซี่เข้าไปเคลือบเพื่อให้ความแกร่งอีก เนี่ยผมเคลือบอีพ็อกซี่ทั้งหมดเลยแล้วก็ขัด แล้วก็เคลือบ สีโป๊เหล็กสีโป๊โจมา เคลือบสองชั้น แล้วก็เดี๋ยวเคลือบอีกเดี๋ยวถ้าเกิดลงทองอันนี้ก็ปิดลายแล้วก็เหมือนเคลือบเข้าไปอีก แล้วก็ปิดทองเข้าไปอีก ปิดทองก็เคลือบเฟกเข้าไปอีกโอ้โห แบบจะแกร่งขนาดไหนเนี่ย <laughs> แต่มันมีเห็นผมดูในเน็ตมันมีน้ำยาที่แบบ ขนาดโฟมอ่อนๆอ่ะเคลือบไปแม่งยังแกร่งเป็นหินเลยผมจะซื้อน้ำยาตัวนี้มาใช้เห็นเขาใช้กันนะ นวัตกรรมมันก็ไปไกลแล้ว อะไรก็นอนพอไปเคลือบปุ๊บแม่งเป็นเหล็กเป็นหิน ขึ้นไปกระโดดเหยียบได้เลย ผมก็จะเดี๋ยวต้องหาซื้อมาเดี๋ยวซื้อมาใช้เลยดีกว่า โอ้ผมแบบ ถ้าแบบอ่อนแบบขนาดนั้น แล้วแบบคนขึ้นไปเหยียบขย่มขย่มไม่หักเนี่ย <laughs> โอ้โห อันนี้ไม่ต้องกลัวไอ้นี่ละ <laughs> โอเคครับ ไงก็มาดูงานนะครับผมอยู่สวนอาหารเก้าลิ้นเก้าหอบครับยังไงมากินข้าวที่บ้านครับมีกาแฟสดมีนวดแผนไทยมีนวดสปามี ตู้หยอดซักผ้ามีตู้น้ำหยอดเหรียญมีปุ๋ยทำนาเป็นร้อยเป็นพันไร่ก็มาซื้อปุ๋ยได้ครับ ที่บ้านพี่ผมเป็นบริษัทปุ๋ยแล้วก็แม่ผมขายอาหาร น้าผมขายอาหารอีสานแล้วก็มีกาแฟสดมีไอติมมีน้ำอัดลม มีเครื่องดื่มทุกชนิด แม้แต่ยันแอลกอฮอล์ <laughs> แม่บอกจะเลิกขายเหล้าแล้วมันบาปขายดีจัดยังขายอยู่ต่อเลย <laughs> ฮาอยู่นะครับผม แล้วก็มีน้ำแพ็คขายส่งนะเป็นโรงงานขวดน้ำเลยโรงงานน้ำดื่ม นะครับเป็นร้อยเป็นพันขวดเป็นหมื่นขวดเราก็ส่งนะครับส่วนหายเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ ก็ทำหลายอย่างผมลืมอะไรมีอะไรอีกไหมเนี่ย มีรับเหมาก่อสร้างที่บ้านนะครับ พวกพี่ๆนะก็รับนะครับ ผมปั้นพางองแงงหลังบ้านครับยังไงลงรอมาดูงานนะครับโน้ตหาตังค์ทำงานต่อครับมีชีวิตอยู่รอดต่อไปครับ ลูกบ้านคู่กับละองค์ราหู <laughs> ไม่ชัดแกโทษครับ เดี๋ยวมาดูพระเป็นสุขกันพระร่มเย็นเสร็จแล้วพระเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุขคู่กันครับ เดี๋ยวรวมพลังครับคอยเส้นแป๊บหนึ่งผมก็จะ หรือยังไงเย็นนี้ผมอาจจะขัดเลยหรือขัดเลยผมไม่มีแรงอะตอนนี้ โอเคครับแล้วก็ ยังไงเข้าไปเล่นเกมนะเสร็จแล้ว quest ใหม่ มีระบบใหม่คือ ใช้นิ้วปัดเป็น360องศา ได้ครับ ใต้วิดีโอจะมีลิงก์กดดำเนินเกมกดเข้าระบบนู้นระบบนี้นะครับใต้วิดีโอนะครับ ก็ลองพิมพ์ใน YouTube ครูโน๊ตลพบุรีหน้าหนึ่งแล้วเริ่มเล่นกันเลย จะต้องแบบ ซ่อนมิสเตอร์เอกแล้วใครเจอเนี่ยแจกทองดีไหม <laughs> เพิ่งคุยเล่นกับหลานเลย หลานโอ้ไม่เล่นหรอกเก็บไปยาวอัน <laughs> ก็บอก เฮ้ยเดี๋ยว กูซ่อนมิสเตอร์เอกไว้นะใครเจอแจกทอง <laughs> แต่จะทำจริงนะเนี่ย ตังค์จะกินยังไม่มีไปเอาตังค์เนี่ยซื้อทองไปละครับอยู่ส่วนหายข้าวเหนียวข้าวหอมครับ ไงมากินข้าวที่บ้านครับ ลองดูบรรยากาศในมุม360องศาผมโพสต์ใน ที่โพสต์ไว้นะครับ บรรยากาศสดชื่น ไปแล้ว โอเคเพิ่งตื่นนะครับ